สวัสดีครับช่องมอร์แกน แชนแนลครับวันนี้ก็ จะมาตระเวนเที่ยวถนนชนบทบ้านเราครับชมป่าชมเขาชมสวนยาง ไปเรื่อยๆครับ เส้นทาง ชนบท เขตศรีสะเกษและก็เขตสุรินทร์นะครับ ไปกันเลยครับไปชมกันเลยครับ ผมเห็นสะออนต้นไม้ครับช่วงนี้ดอกไม้สะพรั่งเลยครับทั้งดอกคูณดอกอะไรเนี่ยคล้ายๆต้นไหน คล้ายๆต้นนนทรีแต่มันไม่ใช่ต้นนนทรีนะครับมันต้นอะไรไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวผมต้องหา search ดูใน Google นะครับเผื่อจะมีชื่อรู้จักชื่อเขานะครับ โอ้ยเหมือนผมอยู่คนเดียวเลยก็ช่วงนี้ก็สงกรานต์นะคนเขาเที่ยวทำบุญกันแต่ผมก็ตะเวนเที่ยวไปหาญาติพี่น้อง ไม่ได้เข้าวัดเข้าวาแห่กฐินไปไอ้นี่อย่างเขานะครับ ปกติก็อยู่กรุงเทพก็สงกรานต์ผมก็ไม่ค่อยไปเล่นน้ำอะไรกับเขาครับไม่ได้อนุรักษ์ประเพณีเหมือนคนอื่นนะ <laughs> ถ้ามีคนแบบผมเยอะนี่ก็คงจะสาบสูญนะประเพณีดีงามต่างๆนะครับ ไปกันเลยครับ ข้างทางหลังจากเจอฝนตกนะครับ มันก็เขียวขจีครับฝั่งนี้มันเป็นแบบที่ดินสูงหน่อยครับ มันก็จะเขียวขจีด้วยต้นไม้ดอกไม้ แต่ถ้าฝั่งบ้านผมมาในทุ่งนาโอ้โหเขียวขจีแล้วนะครับเริ่มระหญ้าขึ้นเต็มเลย น้ำก็ริมคลองมันก็มีครับ ต้นไม้ริมทางนี่ก็บานสะพรั่งเหมือนกันนะดอกคูณดอกอะไรต่างๆ โอ้ยภาคอีสานเราใครว่าไม่น่าอยู่เนาะดูสิต้นไม้ ดอกไม้บานสะพรั่งเหมือนเมืองนอกเลย <laughs> ถ้ามีแต่ดอกไม้อย่างนี้นึกว่าถนนเมืองนอกนะเนี่ย ตามแต่เส้นทางต่างๆนะมีแต่ต้นไม้ดอกไม้เยอะนะครับบางเส้นทาง คล้ายๆในเมืองนอกเลยนะถ้าเขาตัดแต่งให้เป็นระเบียบแบบ ปลูกให้มันอยู่เป็นระเบียบเนาะ แต่นี่บ้านเราเขาปลูกแบบบางที มันคล้ายๆแบบให้เป็นเหมือนป่าขึ้นมานะ ป่าธรรมชาติเสพกันอยู่บางทีก็มียูคาอะไรด้วยเนี่ยยูคา ของชาวบ้านขึ้นมาปลูกเพื่อมาตัดขายก็มีด้วย บางจังหวะก็มีต้นตาล ไม่ต้องอะไรมากนะครับน้องต้นไม้นี่ที่ปลูกนี่ไม่ใช่ใครนะครับ หมวดวิชัยนะครับปลูกต้นไม้เนี่ยเส้นปรางของเรา ถนนในก็มีต้นไม้บานสะพรั่งทั้งดอกคูณ โครงการแกนะครับปลูกต้นไม้ทั่ว อำเภอปรางกู แกปลูกทั่วอำเภอครับร่วมด้วยช่วยกันชาวบ้านก็ปลูกด้วยแกพาปลูกนะครับ และในณยามนี้มันก็นี่แหละผลงานที่เห็น แต่ต้นยูคานะท่านไม่ได้พาปลูกนะครับชาวบ้านปลูกเอง ชนบท ศรีสะเกษบ้านเรา ผมก็รีวิวไปหลายครั้งแล้วถนนเส้นนี้ แต่ว่ามันคนละเวลากันเนาะคนละบรรยากาศนะ ตอนนี้ฝนมันตกแล้วมันก็ฝั่งนี้ก็ที่ดินมันสูงเนาะ มันไม่ได้ชุ่มชื้นน้ำเหมือนแถวบ้านผมนะแถวบ้านผมทุ่งนาคือว่าแฉะแล้วนะ หว่านได้เลยแล้วสงกรานต์นี้เขาก็เริ่มหว่านข้าวนะครับ บ้านกระดึครับกระดึโคกหนองนา ริมทางก็จะมีมะม่วงมีขี้หมูขี้วัวขี้ควาย มูลสัตว์นะครับ ที่เห็นเนี่ย มีร้านกาแฟด้วยนะบ้านนอกเราเดี๋ยวนี้ คนเขากลับมาอยู่บ้านเขามาเปิดร้านกาแฟก็มีคนซื้อกินเหมือนกันแหละครับ เดี๋ยวนี้คนอีสานบ้านเราก็กินกาแฟเหมือนกัน น้ำผงน้ำปั่นชานมชาเขียวอะไรเขาก็กิน ช่วงนี้สงกรานต์คนก็ กลับมาบ้านแล้วครับบางคนก็ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่นะ กินดื่มฉลองเต้นเที่ยวครับ แต่หมู่บ้านแถวย่านนี้เขาสงบนะผมว่า แถวบ้านผมเนี่ยนะคือว่าครื้นมากเลยเปิดเครื่องเสียงอะไรต่างๆเต้นแบบ ฉลองกันแล้วตั้งแต่เมื่อวาน กลับจากต่างจังหวัดกลับจากต่างจังหวัด <laughs> กลับจากนี่ กลับจากเมืองครับ เนี่ยครับ ตลาดริมเหมยครับ <laughs> ตลาดริมเหมย <laughs> พูดนะ ฉลองครับห้วย ห้วยสะพานข้ามห้วยเสนนะ ลอง ถ้าขุดลอกแบบให้ลึกกว่านี้นะน้ำใช้อุดมสมบูรณ์ทำนาปรังได้สบาย ไม่แน่ก็อาจจะมีขุดลอกอันนี้มันเป็นเขตแดนเนาะถ้าเป็นฝั่งสุรินทร์เขาขุดไปแล้ว ฝั่งสุรินทร์นี่เขาขุดไปหลายหลายคลองแล้วนะเวลาไอ้ลา <laughs> ระวังด้วยเขารถเราก็ไม่ได้มองใครที นี่ก็มีด่านนะด่านฝั่งสุรินทร์นะครับ ด่าน ช่วงนี้ไม่ว่าจะฝั่งสุรินทร์นะฝั่งศรีสะเกษก็เหมือนกันนะครับ เขาจะตั้งแบบอำนวยความสะดวกครับใครไปมาถามทางได้อะ นี่ก็เป็นแบบอพปรแล้วก็ตำรวจบ้านอะไรผู้ใหญ่บ้านอะไรพวกนี้ครับ ถ้าเป็นแบบในอำเภอก็ตำรวจเลยนะครับ เป็นตำรวจเลยแหละ เขาจะโบกจับเลยแหละ ใครไม่สวมหมวกกันน็อก ไปขับขี่เขาก็จะเข้มงวดหน่อย โอ้ยลืมมองร้านค้าชุมชนเขาขายผัก ชนบท บ้านเรา มะม่วงอุดมสมบูรณ์มาก ถนนดีดีนี่เข้าเขตฝั่งสุรินทร์แล้วนะครับ ฝั่งนี้นะไม่ต้องห่วงนะถ้าฝนตกเขาจับอึ่งจับกบ จับอึ่งขายนะครับอึ่งมีเยอะนะครับตามป่า จับอึ่งแล้วก็เห็ดมันออกนะเห็ดพวกเห็ดโคนเห็ดอะไรต่างๆมันมีอยู่นะครับฝั่งนี้ แต่ฝั่งบ้านผมนี่คือไม่มีแล้วอึ่งมีแต่ทุ่งนา กบเขียดก็จะดับแนวอยู่แล้วเพราะว่า ทุกปีเนาะสารเคมีมันทุกปีทุกปีกบมันนี่ไม่ทันนะกบเขียดอะ มันเจริญเติบโตไม่ทันมันสู้สารเคมีไม่ได้ อยู่แบบตามห้วยไร่ห้วยนาอย่างนี้มันก็ดีสมัยเนี้ย เพราะว่ามันก็อะไรมันก็ มีไฟเนาะไฟโซลาร์เซลล์ก็ได้ถึงไฟจะมาไม่ถึงเราก็มีไฟโซลาร์เซลล์ อะไรต่างๆได้ เขียวไหมครับอีสานเขียวไหมครับ โอ้ยไม่รู้ก็ใส่ยงใส่ยาหรือยังเนาะป่าอ้อยก็ได้ <laughs> ขี่รถมาไม่ได้ สวมหน้ากาก เขาก็เริ่มเอาขี้ไอ้นี่ใส่แล้วนะครับก็ปั่นนะดูแล้ว สวนอ้อยอ่ะ เขาไถเขาใส่มูลสัตว์แล้วนะครับมูลไหนมูลไก่ ป่าทั้งนั้นเลยครับป่านะครับแต่ป่ายางนะครับ เนี่ยริมนี้เขาไม่ได้ตัดเฉยๆมันเป็นยางเหมือนกัน ถ้าตัดมันก็เป็นโล่งๆเนาะ แต่พัฒนาไถเนี่ย คนที่มีรถไถน่าจะไปดันบ้างเนาะ เจ้าของสวนยางไม่เอาดูแลจะใส่เลยริมเนี่ย ริมที่ตัวเองนะติดถนน ยังว่านะไม่มีแรงตัดเหมือนกันแล้วเป็นผมก็ไม่มีแรงนะมันรกขนาดนี้ เอาอะไรตัดนอกเว้นจะมาเครื่องเนาะ แล้วรถไถประมาณเนี้ย โอ้ยร่มรื่นมากเลย เย็นสบายนะถ้าแบบไม่มีแบบสาร เคมีที่ก็ฉีดกำจัดหญ้าอะไรพวกนี้มันก็ร่มรื่นอากาศดีฮะ แต่ส่วนมากเดี๋ยวฝนตกมาหน่อยหญ้าขึ้นเยอะเขาก็ พ่นแล้วนะครับบางจุด วัดเที่ยงสูงครับ วัดป่ายางผมเคยไปถ่ายแล้วนะอ้อยงามงาม อยู่คาเนาะ อ้อดีก็คือร่มรื่นนะฮะร่มเงาเพราะมันสูง โอ้ ยาง ต้นไม้โบราณ ไม้โบราณอะไรก็ว่าได้ที่ชนบทบ้านเราถนนเนาะ นี่แหละ มันต้องอย่างนี้เมื่อก่อนผมเดินเอามีแต่ลูกรังเห็น เข็นรถขนฟืนขนถ่านอะไรพวกนี้นะครับมาบ้านญาติ โอ้ยลมแรงนะครับลมแรง ไม่ลมแรงจังอ่ะ ปาล์มยังไม่มีลูกป่ะเนี่ย น่าจะมีแล้ว นี่ทุ่งนาแท้ๆนะ เก็บเพชรเพาะ มันเป็นทางแบบชนบท ทางลัดเนาะหมู่บ้านเชื่อมหมู่บ้านมันก็ จะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยมีรถสัญจรเท่าไหร่ยกเว้นคนไปไร่ไปนา เป็น หมู่บ้านที่ห่างไกลจากอำเภออย่างพอสมควรนะ ห่างไกลอย่างมากเลยเมื่อก่อนถ้าไม่มีอำเภอศรีนรงค์นี่ไปสังขะนี่คือว่า40 กิโลเลยนะ ไปสีขอนี่ก็40 กิโลเหมือนกัน นี่มีน้ำมันหยอดด้วยนะหยอดตู้เหรียญนะ ตู้หยอดเหรียญเติมน้ำมัน อ้อยอยู่ในหมู่บ้านเลย อ้อยยาง บ้านชนบท ชนบท อีสานใต้ สุรินทร์ ศรีนรงค์สังขะศรีขอ ไปฝั่งหนึ่งก็สำโรงทาบใกล้ๆกันนะเชื่อมกันตรงนี้ บ้านอีสานใต้แบบสไตล์ บ้านเราก็ประมาณนี้ ผสมผสานกันครับบ้านแบบยุค 80 90 2000 ยุค เราก็เล่นน้ำกัน ตำรวจไหม มีแต่อพปรนะ ให้บริการครับมีเหตุร้ายเหตุด่วนเขาก็ ศูนย์ประสานงานกันนะครับ เล่นไม่เล่นน้ำเนี่ยเขาเล่นตั้งแต่เช้าตอนนี้ร้อนใครจะสู้นะ <laughs> ยังไม่9 โมง <laughs> ยังไม่10 โมงเลยครับ สู้แดดไม่ไหวนะครับ <laughs> สงกรานต์เอาสิ เขาเล่นแบบเช้าๆเย็นๆได้แต่เที่ยงอย่างนี้ใครจะมาเล่นเนาะ <laughs> เอาสิใครจะมาสู้ ผมมาจังหวะนี้ผมรู้นะครับ ถ้ามาเช้าๆจะผมเปียก เดี๋ยวขากลับจะไปอีกเส้นหนึ่งนะ โอ้ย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  โอ้ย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  คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ